เธอหายตัวไปในดูไบ โดยไม่มีใครเข้าใจว่าทำไม ซาราห์ เบ็นสันอายุ ยี่สิบสี่ ปีบาร์เทนเดอร์จากเมืองคลีฟแลนด์รัฐโอไฮโอเดินทางข้ามโลกเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ เธอบอกเพื่อนว่าอยากลองเสี่ยงอยากเห็นโลกที่ต่างออกไป ไม่มีใครคิดว่าเธอจะหายไปอย่างไร้ร่องรอย เสียงเครื่องยนต์ของแท็กซี่ในคืนแรกที่สนามบินดูไบดังก้องในหัวเธอ อากาศร้อนจัดจนหายใจแทบไม่ออกกลิ่นน้ำมันกับกลิ่นทรายปนกันในลมหายใจ ไฟจากตึกสูงสะท้อนแสงสีทองบนผิวแก้วเหมือนเมืองทั้งเมืองถูกสร้างจากแสง เธอรู้สึกตื่นเต้นแต่บางอย่างในอากาศทำให้รู้สึกไม่ปลอดภัย ชายคนขับแท็กซี่จ้องมองผ่านกระจกหลังอย่างเย็นชา ครั้งแรกในดูไบเหรอเขาถามด้วยเสียงต่ำ ซารายิ้มตอบแต่มือกำแน่นบนกระเป๋าเดินทาง เธอบอกเขาว่ามาพักกับเพื่อนคนหนึ่งที่รู้จักจากออนไลน์ ชื่อของเพื่อนคนนั้นคือคามิลา หญิงสาวที่เธอเคยคุยด้วยในกลุ่มคนทำงานโรงแรม คามิลาเสนอให้เธอมาช่วยงานบาร์ในโรงแรมระดับห้าดาว ค่าจ้างดีเกินจริงจนซาราลังเลอยู่หลายวันก่อนตัดสินใจมา เมื่อถึงอพาร์ตเมนต์ของคามิลาเธอเห็นประตูเหล็กบานหนาและกล้องวงจรปิดเหนือหัว เสียงประตูเปิดช้าๆและคามิลายืนอยู่ตรงนั้น หญิงสาวรูปร่างเพรียวผมดำยาวแต่งหน้าจัดจนแทบจำไม่ได้จากรูปโปรไฟล์ เธอยิ้มบางๆแล้วเชิญซาราเข้าไป กลิ่นน้ำหอมแรงจนเวียนหัวผสมกลิ่นยาฆ่าแมลงจางๆในห้อง เฟอร์นิเจอร์หรูแต่ไม่มีรูปถ่ายไม่มีของใช้ส่วนตัวเลย งานเริ่มพรุ่งนี้คามิลาเอ่ยเสียงเรียบคืนนี้พักก่อนก็ได้ ซาราวางกระเป๋ามองไปรอบๆห้องอย่างระแวดระวัง เธอสังเกตเห็นประตูอีกบานหนึ่งที่ถูกล็อกจากด้านนอก เสียงโลหะขูดเบาๆดังมาจากข้างในเหมือนมีใครขยับอยู่ เธอถามคามิลาแต่คามิลากลับยิ้มแล้วเปลี่ยนเรื่อง คืนนั้นซารานอนไม่หลับ เสียงรถจากถนนเงียบแต่ได้ยินเสียงฝีเท้าบนพื้นไม้ บางจังหวะเหมือนมีคนเดินอยู่หน้าห้อง เธอแอบมองผ่านช่องประตูเห็นเงาของคามิลานั่งอยู่กับชายคนหนึ่ง เสียงพูดเบาๆเป็นภาษาอาหรับ ซาราไม่เข้าใจแต่ได้ยินชื่อของเธอแว่วออกมา หัวใจเต้นแรงมือเย็นเฉียบ เธอกลับเข้าห้องกดโทรศัพท์แต่สัญญาณขาดหาย อินเทอร์เน็ตไม่มีเธอเริ่มรู้ว่าบางอย่างไม่ถูกต้อง เช้าวันต่อมาคามิลาแต่งตัวเต็มยศในชุดสูทสีดำ คืนนี้จะมีแขกพิเศษเธอกล่าวอย่าถามอะไรมากแค่ทำตามคำสั่ง ซาราถูกพาไปยังโรงแรมชื่อมาริออตดูไบฮาร์เบอร์ บาร์อยู่บนชั้น สี่สิบสาม มองเห็นวิวทะเลและเรืออชอหรูเรียงราย แสงนีออนสีฟ้าสะท้อนในแก้วค็อกเทลที่เธอถือ เธอเสิร์ฟเครื่องดื่มให้ชายคนหนึ่งที่นั่งตรงมุมสุดของบาร์ ชายผิวขาวในสูทสีเทาสายตาเยือกเย็นเกินกว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวทั่วไป เขายื่นทิปให้เธอมากเกินไปพร้อมบอกชื่อว่ามิสเตอร์คาเรน เขาถามว่าเธอมาจากอเมริกาหรือไม่ เธอตอบสั้นๆว่าใช่ เขายิ้มแล้วพูดคำหนึ่งที่ทำให้เธอเย็นวาบ ยินดีต้อนรับสู่การเริ่มต้นใหม่ของชีวิต คืนนั้นหลังปิดบาร์คามิลาพาเธอกลับมาที่อพาร์ตเมนต์ เธอเห็นมิสเตอร์คาเรนเดินตามมา และเข้าไปในลิฟต์อีกตัวหนึ่ง คามิลาไม่พูดอะไรระหว่างทางกลับ มีเพียงเสียงเครื่องปรับอากาศดังแผ่วๆกับเสียงหัวใจของซาราที่เต้นไม่เป็นจังหวะ เมื่อถึงห้องคามิลาเดินไปไขประตูบานที่เคยล็อกไว้ ข้างในมืดสนิทมีกลิ่นเหมือนเหล็กเปียกๆและกลิ่นน้ำยาทำความสะอาดแรงๆ ซาราชะงักแต่คามิลาเพียงพูดว่าที่เก็บของแล้วปิดประตูอีกครั้ง เธอรู้สึกหนาวทั้งที่อากาศยังร้อนอบอ้าว วันต่อมาเธอเริ่มรู้สึกว่ามีคนตาม ทุกครั้งที่ออกจากโรงแรมจะมีรถคันเดิมขับผ่านช้าๆ หน้าต่างรถมืดจนมองไม่เห็นคนข้างใน ในโทรศัพท์มีข้อความแปลกๆส่งมา ไม่มีชื่อผู้ส่งมีเพียงคำว่าอย่าพยายามหนี เธอเริ่มกลัวจริงๆ พยายามโทรกลับบ้านแต่ไม่มีสัญญาณอีกครั้ง ตอนค่ำเธอถามคามิลาเกี่ยวกับมิสเตอร์คาเรน คามิลาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบเบาๆว่าเขาคือเจ้าของเธอ ซาราหัวเราะออกมาอย่างไม่เชื่อแต่คามิลาไม่ยิ้มเลย เธอหยิบโทรศัพท์ของซาราไปแล้วพูดว่าอย่าคิดหนีเขารู้ทุกอย่างแล้ว ซารารีบเดินออกจากอพาร์ตเมนต์ทันที แต่เมื่อถึงถนนเธอกลับเห็นรถคันนั้นจอดอยู่ตรงหัวมุม ไฟหน้ารถเปิดพุ่งเข้าตา เธอวิ่งหนีไปตามตรอกแคบๆระหว่างตึก เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังสะท้อนในความเงียบ กลิ่นขยะเน่าลอยขึ้นจากถังเหล็กข้างทาง เธอซ่อนตัวหลังประตูเหล็กและกลั้นหายใจ เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วหยุดตรงหน้า เธอได้ยินเสียงเปิดโทรศัพท์มือถือ แสงสว่างลอดเข้ามาภายใต้ประตู มีเสียงชายพูดเบาๆ เธออยู่แถวนี้แน่ ซารากัดริมฝีปากจนเลือดซึม หลังจากนั้นไม่กี่วินาทีเสียงฝีเท้าค่อยๆห่างออกไป เธอรอจนแน่ใจว่าปลอดภัยก่อนรีบกลับไปยังโรงแรม แต่เมื่อมาถึงเธอเห็นชายสองคนในชุดสูทยืนรออยู่หน้าเคาน์เตอร์ หนึ่งในนั้นคือมิสเตอร์คาเรน เขาเงยหน้ามามองเธอแล้ว พูดด้วยน้ำเสียงเย็นเฉียบ คุณหนีไม่ไกลหรอกซารา เธอถอยหลังไปหนึ่งก้าวร่างแข็งเป็นหิน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสองคนเข้ามายืนข้างหลัง ทุกอย่างเงียบสนิทเหมือนเวลาในโรงแรมหยุดหมุน มิสเตอร์คาเรนยื่นโทรศัพท์เครื่องหนึ่งให้เธอ บนหน้าจอคือภาพของครอบครัวเธอในโอไฮโอ ภาพถ่ายนั้นถูกถ่ายจากหน้าบ้านของเธอเมื่อไม่กี่วันก่อน มือของเธอสั่นจนโทรศัพท์เกือบหล่น เขาพูดช้าๆ ถ้าอยากให้พวกเขาปลอดภัยคุณจะทำตามที่เราบอก ซารามองหน้าเขาแล้วรู้ทันทีว่าชีวิตของเธอไม่ใช่ของเธออีกต่อไป เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากคามิลาที่เดินเข้ามาข้างหลัง ฉันบอกแล้วว่าเขาจะชอบเธอ มิสเตอร์คาเรนยิ้มแล้วพูดเพียงคำเดียว เริ่มคืนนี้เลย ซาราตื่นขึ้นในห้องที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน กลิ่นยาฆ่าเชื้อแรงจนแสบจมูก แสงไฟสีขาวจากเพดานทำให้ตาพร่า ข้อมือของเธอถูกพันด้วยสายรัดพลาสติก เสียงเครื่องปรับอากาศดังเบาๆเหมือนลมหายใจของใครบางคน หัวเธอหนักราวกับถูกทุบ ภาพสุดท้ายที่จำได้คือใบหน้าของมิสเตอร์คาเรนที่ยิ้มเย็นๆ คามิลายืนข้างเขามือถือแก้วไวน์ที่มีคราบสีแดงเข้ม ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ในห้องนอกจากเธอ บนโต๊ะมีขวดน้ำหนึ่งขวดและโทรศัพท์เครื่องเก่าที่ไม่มีซิม เธอพยายามลุกแต่ขาอ่อนแรงจนทรุดลง ผิวเย็นชื้นไปด้วยเหงื่อ ข้างเตียงมีประตูเหล็กอีกบานที่แง้มไว้เล็กน้อย เธอได้ยินเสียงเครื่องยนต์เบาๆด้านหลังประตู เหมือนอยู่ในที่ใต้ดิน เธอรวบรวมแรงค่อยๆเดินไปผลักประตูนั้น ข้างในคือห้องขนาดใหญ่ มีโต๊ะสเตนเลสเรียงกันหลายตัว บนผนังแขวนเครื่องมือแพทย์ และกล้องวงจรปิดสามตัว กลิ่นโลหะผสมเลือดจางๆลอยขึ้นมา บนโต๊ะมีเอกสารกองหนึ่ง ชื่อเธออยู่บนปกแฟ้มพร้อมรอยนิ้วมือที่ไม่ใช่ของเธอ ข้างในเต็มไปด้วยภาพถ่ายของหญิงสาวหลายคน บางคนแต่งชุดบาร์เทนเดอร์บางคนอยู่ในชุดราตรีสีดำ ใต้ภาพมีวันที่และหมายเลข หญิงทุกคนดูคล้ายกันอย่างประหลาด ผมยาวผิวขาวและดวงตาสีเขียวอ่อน ซารารู้สึกขนลุกทั้งตัว เธอเปิดหน้าถัดไปเห็นภาพหญิงคนหนึ่งที่เหมือนเธอแทบทุกอย่าง ชื่อในเอกสารคือแอนนาเมเร วันที่หายตัวคือหกเดือนก่อน ใต้ภาพมีคำว่าจัดส่งแล้วเขียนด้วยหมึกแดง เสียงฝีเท้าดังมาจากทางเดิน เธอรีบปิดแฟ้มแล้วกลับไปที่เตียง ประตูเปิดออกอย่างแรง คามิลาเข้ามาพร้อมชายคนเดิมในชุดสูทสีเทา มิสเตอร์คาเรนถือกล่องดำในมือ เธอไม่ควรออกจากเตียงเขาพูดเรียบๆซาราเงียบมือกำผ้าห่มแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ คามิลาเดินเข้ามาแตะผมเธอเบาๆ แค่ฟื้นฟูตัวก่อนแล้วทุกอย่างจะง่ายขึ้น มิสเตอร์คาเรนวางกล่องบนโต๊ะแล้วเปิดออก ข้างในเป็นกล้องถ่ายรูปขนาดเล็ก และแฟ้มเอกสารอีกชุด เขาหยิบภาพหนึ่งขึ้นมาเป็นรูปของซาราในบาร์ ภาพถูกถ่ายจากมุมสูงโดยกล้องวงจรปิด เธอไม่รู้เลยใช่ไหมว่า เขาตามเธอมานานแค่ไหน ซารามองหน้าเขารู้สึกเหมือนลมหายใจติดขัด คามิลาเอามือแตะไหล่เขาแล้วพูดด้วยเสียงอ่อนโยน เธอคือคนพิเศษที่สุดที่เราเลือกมา คืนนั้นซาราถูกพาไปยังห้องอีกห้องหนึ่ง ผนังเป็นกระจกด้านเดียวที่สะท้อนแสงสีขาว ชายคนหนึ่งนั่งอยู่หลังโต๊ะสวมเสื้อกาว เขาแนะนำตัวว่าด็อกเตอร์อับดุล เขาขอให้เธอเซ็นเอกสารบางอย่างเกี่ยวกับสัญญาจ้างงานระดับสูง เธอปฏิเสธทันที ด็อกเตอร์อับดุลหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่า มันไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป เขาเปิดหน้าจอทีวีขนาดใหญ่บนผนัง ภาพถ่ายทอดสดจากกล้องในบ้านของพ่อแม่เธอในโอไฮโอ พ่อของเธอกำลังนั่งอ่านหนังสือแม่ของเธอกำลังรดน้ำต้นไม้ ซาราร้องออกมาด้วยความตกใจ ด็อกเตอร์อับดุลพูดช้าๆ เราไม่ทำร้ายใครถ้าเธอทำตามคำสั่ง เธอกัดฟันแน่นน้ำตาไหลไม่หยุด เขายื่นปากกาให้พร้อมรอยยิ้มอ่อนโยนแต่แฝงพิษ เธอจำใจเซ็นชื่อ จากนั้นเขาก็พูดเพียงว่า เธอจะทำงานให้มิสเตอร์คาเรนในฐานะเอกสารมีชีวิต เธอไม่เข้าใจ เขาอธิบายว่าเป็นการขนย้ายข้อมูลสำคัญผ่านคนแทนเครื่องมือ ข้อมูลถูกฝังในร่างกายด้วยไมโครชิป เธอไม่ทันได้ตอบเขาก็เรียกพยาบาลเข้ามา เข็มยาวถูกเจาะเข้าที่ต้นคอ ความมืดเข้ามาแทนที่ทุกสิ่ง เมื่อเธอตื่นอีกครั้งเธออยู่ในห้องพักหรูของโรงแรม แสงแดดลอดผ่านผ้าม่านสีทอง ชุดที่เธอสวมคือเดรสยาวสีแดง โทรศัพท์ใหม่วางอยู่ข้างเตียงมีข้อความเดียวจากคามิลา คืนนี้เจอกันที่เดอะเพิร์ลเลาชั้น สี่สิบห้า ซาราลุกขึ้นช้าๆรู้สึกเจ็บแปลบที่ต้นคอ เมื่อจับดูพบรอยแผลเล็กๆคล้ายถูกฝังบางอย่างไว้ เธอหายใจติดขัด เสียงหัวใจดังในหูรัวแรง แต่เธอต้องทำตามคำสั่ง คืนนั้นเดอะเพิร์ลเลาเต็มไปด้วยแสงไฟและเสียงดนตรี ลูกค้าแต่งตัวหรูเหมือนมาจากอีกโลก มิสเตอร์คาเรนนั่งอยู่ที่โต๊ะมุมเดิม คามิลาอยู่ข้างเขาในชุดเดรสสีดำ ซาราเดินเข้าไปอย่างระวัง เขาเงยหน้ามามองแล้วส่งสัญญาณให้เธอนั่ง คืนนี้มีแขกสำคัญ เขาพูดเสียงเรียบ เขาต้องการเห็นว่าเธอทำได้หรือไม่ ซาราพยักหน้าทั้งที่ไม่เข้าใจเลยว่าทำได้หมายถึงอะไร ไม่นานชายชาวยุโรปสองคนเดินเข้ามา หนึ่งในนั้นถือกระเป๋าเงินหนังสีเข้ม อีกคนสวมแว่นดำแม้ในห้องมืด พวกเขานั่งลงตรงข้าม เสียงดนตรีในบาร์หยุดลงกระทันหัน มิสเตอร์คาเรนพูดกับพวกเขาภาษาอังกฤษสำเนียงหนัก ซาราฟังไม่ทันแต่จับได้คำว่าสินค้าพร้อม เธอเริ่มสั่น ชายแว่นดำหยิบเครื่องสแกนขนาดเล็กออกมา เขาเดินมาอยู่ตรงหน้าเธอแล้ว เลื่อนเครื่องผ่านต้นคอเธอช้าๆ เสียงบีบดังขึ้นสั้นๆ มิสเตอร์คาเรนยิ้มอย่างพอใจ เยี่ยมมากซาราเธอคือกุญแจสำคัญ เธอหายใจทีมือเย็นเฉียบ คามิลาแตะไหล่เธอเบาๆแล้วพูดกระซิบ อย่าทำอะไรโง่ๆ ถ้าอยากมีชีวิตรอด หลังจากนั้นเธอถูกสั่งให้ออกไปด้านหลัง พนักงานคนหนึ่งพาเธอไปยังลิฟต์ส่วนตัว แต่แทนที่จะขึ้นเขากลับกดลงชั้นใต้ดิน ประตูลิฟต์เปิดออกสู่ห้องแคบๆมืดสนิท เสียงคลื่นจากท่อระบายน้ำดังอยู่ไกลๆ พนักงานส่งกล่องเอกสารให้เธอแล้วพูดสั้นๆ พรุ่งนี้เอานี่ไปส่งที่ท่าเรืออัลมักตูม เขามองหน้าเธออย่าเปิดดูเด็ดขาด แต่เมื่อเขาเดินจากไปเธอรู้ว่าไม่อาจจอดใจได้ ภายในกล่องมีแฟ้มเอกสารและชิ้นส่วนโลหะขนาดเล็ก รูปถ่ายหญิงสาวอีกคนหนึ่งวางอยู่บนสุด ใบหน้าเธอเหมือนซาราทุกอย่าง ด้านหลังรูปมีตัวเลขสี่เศษเจ็ดส่วนเจ็ดเขียนด้วยปากกา ใต้แฟ้มมีกระดาษแผ่นหนึ่งจะชื่อว่ารายงานการส่งออกบุคคล เธออ่านชื่อแรกบนรายชื่อ คามิลาฮาดี เลือดในกายเธอเย็นเฉียบ เสียงโทรศัพท์ในกระเป๋าดังขึ้นกระทันหัน ข้อความจากเบอร์ที่ไม่รู้จักปรากฏขึ้น ถ้าอยากรอดไปที่ตึกเบอร์ สี่สิบเจ็ด ชั้น เจ็ด ก่อนรุ่งสาง เธอยืนนิ่งมือสั่น ใครบางคนกำลังเฝ้าดูอยู่ กล้องวงจรปิดเหนือหัวเธอกระพริบไฟสีแดงอย่างช้าๆ เธอรู้ทันทีว่าทุกการเคลื่อนไหวถูกจับตา และในเงามืดนั้นเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากลำโพง เสียงของคามิลา รีบหน่อยที่รักเขาเริ่มหมดความอดทนแล้ว เสียงลมกลางคืนพัดแรงจนกระจกหน้าต่างสั่นระรัว ซารานั่งอยู่ในรถแท็กซี่ที่แล่นไปตามถนนมืดของดูไบ เธอกำแน่นกล่องเอกสารในมือเหงื่อซึมเต็มฝ่ามือ หมายเลขสี่เศษเจ็ดส่วนเจ็ดวงเวียนในหัวไม่หยุด ไฟถนนสะท้อนแสงสีส้มบนใบหน้าเธอเหมือนเปลวไฟเต้นไหว เธอไม่รู้ว่าใครส่งข้อความนั้นมา แต่เธอรู้ว่าต้องไปก่อนที่ใครบางคนจะมาถึงก่อน คนขับรถมองเธอจากกระจกหลังเป็นระยะ ไปตึกเบอร์ สี่สิบเจ็ด ใช่ไหม เขาถามเสียงเรียบ ซาราพยักหน้าแต่ไม่พูดอะไร ถนนร้างผิดปกติสำหรับเมืองที่ไม่เคยหลับไหล อากาศร้อนแต่เธอกลับรู้สึกหนาว เมื่อรถหยุดที่หน้าตึกคอนกรีตเก่าแถวท่าเรือ เธอมองขึ้นไปเห็นไฟเพียงดวงเดียวบนชั้นเจ็ด เธอจ่ายเงินแล้วรีบวิ่งเข้าไปในอาคาร กลิ่นสนิมกับกลิ่นน้ำทะเลคละคลุ้งในโถงทางเข้า ผนังเต็มไปด้วยคราบดำและรอยมือสีน้ำมัน ลิฟต์เก่าใช้ไม่ได้เธอจึงต้องปีนขึ้นบันได เสียงรองเท้ากระทบพื้นซีเมนต์ดังสะท้อนในความเงียบ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในอก เมื่อถึงชั้นเจ็ดเธอเห็นประตูไม้บานหนึ่งเปิดแง้มไว้ มีแสงไฟสีเหลืองส่องลอดออกมา เธอค่อยๆเดินเข้าไปกล่องในมือสั่น ภายในห้องมีคอมพิวเตอร์ตั้งอยู่กลางโต๊ะ หน้าจอเปิดอยู่แล้วแสดงข้อความเพียงประโยคเดียว เรารู้ว่าเธอถูกฝังชิปไว้ ซาร่าหายใจติดขัด ข้อความอีกบรรทัดปรากฏขึ้นเอง อย่ากลับไปที่พวกเขาพวกเขาจะไม่ปล่อยเธอมีชีวิต เธอมองไปรอบๆห้องไม่มีใครอยู่ เสียงพัดลมหมุนช้าๆดังแผ่วเบา จากนั้นเสียงคลิกเบาๆดังขึ้นด้านหลัง ประตูปิดลงช้าๆ ชายคนหนึ่งก้าวออกมาจากเงามืด เขาสวมหมวกแก๊ปและเสื้อคลุมยาวสีเทา อย่ากลัวฉันมาช่วยเขาพูดเสียงต่ำ ซาร่าถอยหลังสองก้าวมือกำกล่องแน่น เธอรู้เรื่องนี้ได้ยังไงเธอถามเสียงสั่น ชายคนนั้นเปิดบัตรประจำตัวให้ดู ตราตำรวจดูไบสะท้อนแสงไฟ ฉันคือรามีเจ้าหน้าที่สืบสวนพิเศษ เขาบอกว่ามีหญิงสาวหลายคนหายตัวไปในช่วงหกเดือนที่ผ่านมา ทั้งหมดมีจุดเชื่อมโยงกับบาร์ในโรงแรมเดียวกัน และทุกคนรู้จักคามิลา ซารายืนนิ่งเหมือนร่างจะล้ม รามีมองเธอด้วยสายตาเห็นใจแต่ระแวดระวัง เธอไม่ใช่เหยื่อคนแรกแต่เธออาจเป็นคนสุดท้าย เขาเปิดคอมพิวเตอร์แล้วเสียบแฟลชไดรฟ์สีเงินเข้าไป ภาพจากกล้องวงจรปิดปรากฏบนหน้าจอ เป็นภาพห้องใต้ดินที่เธอเคยอยู่ แต่ในภาพนั้นมีผู้หญิงอีกสามคน ทุกคนมีรอยแผลที่ต้นคอเหมือนเธอ คนหนึ่งหายใจแรงเหมือนพยายามหนี อีกคนถูกมัดไว้กับเก้าอี้ เสียงในคลิปคือเสียงของมิสเตอร์คาเรน ส่งชุดต่อไปคืนนี้ห้ามผิดพลาดอีก ซาราปิดปากกลั้นเสียงร้อง รามีมองเธอแล้วพูดเบาๆ เราเชื่อว่ามีการขายข้อมูลผ่านร่างกายมนุษย์ พวกเขาฝังชิปข้อมูลลับแล้วส่งคนออกนอกประเทศ บางคนไม่เคยกลับมาอีกเลย ซาราถามเสียงแผ่วแล้วฉันล่ะพวกเขาต้องการอะไรจากฉัน รามีตอบทันที เธอคือกุญแจถอดรหัสสุดท้าย ก่อนเขาจะพูดต่อเสียงระเบิดเล็กๆดังขึ้นจากบันได แสงไฟกระพริบแล้วดับวูบ รามีคว้าข้อมือเธอแล้วตะโกนหนีไปทางหลังคา พวกเขาวิ่งผ่านทางเดินแคบๆ เสียงรองเท้าบูทหนักๆไล่ตามมาอย่างรวดเร็ว ซารารู้สึกเหมือนทุกก้าวคือวินาทีสุดท้ายของชีวิต เมื่อถึงประตูหลังคารามีผลักเธอออกไปก่อน ลมแรงพัดจนผมเธอฟาดหน้า จากบนนี้มองเห็นทั้งเมืองดูไบเต็มไปด้วยแสงไฟระยิบ แต่ไม่มีที่ใดปลอดภัย เสียงปืนดังขึ้นด้านหลัง รามีหันไปยิงตอบขณะตะโกนให้เธอปีนข้ามไปอีกตึก เธอปีนขึ้นขอบเหล็กเสียงกระสุนเฉียดผ่านหู หัวใจเต้นแรงจนแทบแตก เธอกระโดดลงไปอีกฝั่ง เจ็บที่ข้อเท้าแต่ยังพอเดินได้ เมื่อหันกลับมา เธอเห็นรามียืนอยู่ตรงขอบตึก ชายในชุดดำสองคนเข้าประชิดเขา มีเงาวูบหนึ่งก่อนที่รามีจะล้มลง ร่างเขาหล่นจากตึกหายไปในความมืด ซารากรีดร้องแต่ไม่มีเสียงออกจากปาก เธอหมอบลงหลังเครื่องปรับอากาศพยายามกลั้นหายใจ เสียงวิทยุของพวกมันดังแทรกขึ้น เป้าหมายหนีไปฝั่งตึกตรงข้ามส่งทีมสองขึ้นไป เธอรู้ว่าต้องหนีตอนนี้ ลมแรงจนเสื้อปลิวแต่เธอยังคลานไปตามขอบหลังคา แสงไฟจากเฮลิคอปเตอร์ส่องลงมาไกลๆ เสียงไซเรนตำรวจแว่วมาเบาๆ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นของจริงหรือไม่ เธอเจอประตูเหล็กอีกบานที่เปิดไว้เล็กน้อย รีบเข้าไปข้างในและปิดเงียบ ภายในเป็นห้องเก็บของเก่ามีฝุ่นจับหนา กลิ่นไม้ผุและน้ำมันเครื่องอบอวน เธอนั่งลงพิงกำแพงมือยังจับกล่องไว้แน่น เมื่อเปิดดูอีกครั้งเธอสังเกตเห็นบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิม มีแฟ้มเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งแฟ้มที่เธอไม่เคยเห็น บนปกเขียนว่า Project Bell ภายในมีเอกสารภาษาอังกฤษและรหัสยาวหลายบรรทัด ใต้สุดของแฟ้มมีภาพถ่ายหนึ่งใบ เป็นภาพของเธอกับคามิลายืนอยู่ในบาร์ที่โอไฮโอเมื่อสองปีก่อน แต่เธอไม่เคยจำได้ว่าเคยพบคามิลาในตอนนั้นเลย มือเธอสั่นจนรูปแทบหล่น เธอมองดูใกล้ๆ และเห็นบางอย่างที่ทำให้เลือดในกายหยุดไหล ในภาพนั้นคามิลาไม่ได้ยืนข้างเธอ แต่ยืนอยู่ด้านหลังเธอเหมือนถูกตัดต่อเข้ามาอย่างแนบเนียน ใต้ภาพมีข้อความว่าแบบจำลองต้นฉบับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เธอเริ่มหายใจไม่ออก เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง หน้าจอสว่างขึ้นด้วยข้อความใหม่ เธอไม่ใช่ซาราตัวจริง เธอมองหน้าจออย่างไม่เชื่อสายตา ข้อความต่อมาปรากฏทันที ตัวจริงตายไปแล้วเมื่อหกเดือนก่อนในโอไฮโอ มือเธอสั่นหนักจนโทรศัพท์หล่นกระแทกพื้น เธอกัดริมฝีปากน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ในหัวเต็มไปด้วยภาพจำที่เริ่มบิดเบือน ใบหน้าของพ่อแม่เสียงหัวเราะของเพื่อนทุกอย่างดูเหมือนฝันที่แตกร้าว เสียงฝีเท้าดังขึ้นนอกห้องอีกครั้ง เธอรีบเก็บเอกสารทั้งหมดใส่กระเป๋าแล้ววิ่งออกหลังตึก อากาศกลางคืนเย็นเฉียบจนผิวชา เธอได้กลิ่นน้ำทะเลแรงขึ้นเรื่อยๆ เบื้องหน้าคือท่าเรืออัลมักตูมที่มืดสนิท เธอเห็นเรือลำเล็กสองลำผูกไว้กับเสาไม้ เสียงคลื่นกระทบผนังท่าเรือดังเป็นจังหวะ เธอขึ้นไปบนเรือลำหนึ่งโดยไม่คิด ในความมืดเธอเห็นเงาคนยืนอยู่ที่หัวเรือ เสียงผู้หญิงพูดเบาๆลอยมา ช้าไปหน่อยนะที่รัก คามิลาอยู่ตรงนั้นยิ้มเหมือนทุกอย่างเป็นเรื่องสนุก ในมือของเธอถือปืน ฉันบอกแล้วว่าเขาจะเลือกเธอ ซาราถอยหลังแต่ไม่มีที่ให้ไปอีกแล้ว คามิลาเดินเข้ามาใกล้ทีละก้าว อยากรู้ไหมว่าทำไมเธอถึงจำฉันไม่ได้ เสียงคลื่นกลบคำพูดสุดท้ายของเธอ แสงไฟจากเรืออีกลำส่องเข้ามาในขณะเดียวกัน เงาของทั้งสองทาบทับกันกลางความมืด และเสียงปืนหนึ่งนัดดังขึ้นเหนือทะเลดูไบ เสียงปืนก้องสะท้อนเหนือผิวน้ำจนเรือสั่นไหว กลิ่นดินปืนคละคลุ้งในอากาศผสมกับกลิ่นเค็มของทะเล ซาราล้มลงบนพื้นไม้ของเรือหูอื้อและมึนงง ทุกอย่างหมุนช้าเหมือนภาพในฝันที่บิดเบี้ยว เธอพยายามหายใจแต่รู้สึกถึงของเหลวอุ่นๆไหลตามต้นคอ คามิลาเดินเข้ามาใกล้ปืนในมือยังคงชี้ตรง แสงไฟจากเรืออีกลำสะท้อนในดวงตาเธอเหมือนเปลวไฟในกระจก ฉันไม่ได้ตั้งใจให้เธอตื่นขึ้นมาแบบนี้ เสียงของคามิลาเย็นเฉียบ ซาราพยายามขยับตัวแต่แขนขาไม่มีแรง เธอเห็นบางอย่างที่สะดุดตา กระสุนไม่ได้เจาะตัวเธอแต่มันเฉียดผ่านแล้วฝังอยู่ในเสาไม้ เลือดที่เห็นไม่ใช่ของเธอ มันหยดมาจากแขนของคามิลาเอง เธอยกมือแตะแผลและหัวเราะเบาๆ เขาคงไม่พอใจที่ฉันทำก่อนเวลา เสียงเครื่องยนต์เรือดังขึ้นจากอีกฟากหนึ่งของท่า แสงจากไฟฉายส่องเข้ามาเป็นเส้น คามิลาหันขวับเธอผลักซาราลงใต้ท้องเรือแล้วพูดกระซิบ อยู่เฉยๆอย่าขยับไม่งั้นเราจะตายทั้งคู่ เสียงรองเท้ากระทบไม้ดังใกล้เข้ามา ชายสามคนในชุดดำขึ้นมาบนเรือ หนึ่งในนั้นคือมิสเตอร์คาเรน ใบหน้าเขายังคงเรียบเฉยเหมือนไม่เคยมีอารมณ์ใด เธอทำเกินคำสั่งอีกแล้วคามิลา เสียงของเขาเยือกเย็นจนขนลุก คามิลาเชิดหน้า เธอจำเป็นต้องรู้ความจริงก่อนที่จะถูกลบ เธอไม่ใช่มนุษย์ทั่วไปเธอคือข้อมูลที่เราใช้สร้างแบบจำลอง ซาราได้ยินทุกคำใต้ท้องเรือ หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบทะลุอก คามิลาเดินช้าๆเข้าหาเขาปืนยังอยู่ในมือ เธอเป็นตัวเดียวที่ยังมีอารมณ์และความจำหลงเหลือ นั่นคือสิ่งที่คุณกลัวใช่ไหม มิสเตอร์คาเรนไม่ตอบ เขาเพียงพยักหน้าให้ชายอีกคนข้างหลัง เสียงปืนดังอีกนัด คามิลาทรุดลงกับพื้น เลือดสีเข้มไหลซึมตามรอยแตกของไม้ มิสเตอร์คาเรนก้าวไปข้างหน้าเขากระซิบกับร่างที่หมดแรง ฉันสร้างเธอมาเพื่อเชื่อฟังไม่ใช่ตั้งคำถาม เขาหันหลังกลับแล้วพูดบางอย่างเป็นภาษาที่ซาราฟังไม่เข้าใจ ไม่นานนักเรือทั้งลำเริ่มสั่น มีเสียงเครื่องกลทำงานอยู่ใต้พื้น ซารารู้ว่าเขากำลังจะจมเรือ เธอคลานออกมาจากใต้ท้องเรือทันที มิสเตอร์คาเรนหันมาเห็น เธอพุ่งเข้าใส่เขาเต็มแรง ทั้งคู่ล้มลงกับพื้นเสียงกระแทกดังสนั่น ปืนหลุดจากมือเขาแล้วกลิ้งไปตกที่ขอบเรือ เขากำคอเธอแน่นจนหายใจไม่ออก เธอไม่มีสิทธิ์มีชีวิตเขาขู่เสียงกร้าว ซารารวบรวมแรงทั้งหมดผลักเขาออกแล้วคว้าปืน เธอยิงโดยไม่คิด เสียงดังสะท้อนกลับมาหลายครั้ง มิสเตอร์คาเรนทรุดลงตรงหน้าเงียบสนิท ซารายืนหอบเหงื่อและน้ำตาไหลรวมกัน เธอหันไปมองคามิลาที่นอนนิ่งแต่ยังหายใจแผ่วๆ หนีไปคามิลาเอ่ยเสียงแผ่วก่อนที่ระบบจะรีเซ็ต ซารางระบบอะไร คามิลายิ้มอย่างเหนื่อยล้าทุกอย่างที่นี่คือการจำลองไม่มีใครรอดจริง เรือเริ่มเอียงน้ำทะเลไหลเข้ามาอย่างรวดเร็ว ซาราคว้าแฟ้มจากกระเป๋าแล้วกระโดดลงน้ำ ความเย็นช็อกจนหายใจแทบไม่ได้ เสียงเครื่องยนต์และเสียงระเบิดเล็กๆดังต่อเนื่อง เธอว่ายน้ำไปสุดแรงจนถึงชายฝั่งที่เต็มไปด้วยหินและเศษโลหะ เมื่อหันกลับไปเรือทั้งลำลุกเป็นไฟ แสงจากเปลวเพลิงสะท้อนบนผิวน้ำเป็นสีทองแดง ควันหนาทึบลอยขึ้นสู่ท้องฟ้ายามค่ำ เธอนอนแน่นิ่งอยู่บนทรายหัวใจเต้นแรงไม่หยุด เสียงไซเรนจากระยะไกลเริ่มดังเข้ามา รถตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงในไม่กี่นาที เธอถูกพาขึ้นรถโดยไม่ทันตั้งตัว เจ้าหน้าที่หญิงพูดกับเธออย่างรวดเร็ว คุณคือคนที่หายไปจากโรงแรมมาริออตใช่ไหม ซาราพยักหน้าแทบไม่ออกเสียง เธอถามถึงคามิลาแต่ไม่มีใครตอบ เจ้าหน้าที่เพียงมองหน้ากันแล้วเงียบ พวกเขาพาเธอไปยังสถานีตำรวจกลางเมืองดูไบ ภายในห้องสอบสวนเย็นจัดจนขนลุก กลิ่นกาแฟขมและควันบุหรี่ลอยปนในอากาศ เจ้าหน้าที่ชายคนหนึ่งนั่งตรงข้ามเธอ เขาเปิดแฟ้มเอกสารแล้วพูดเสียงเรียบ เราพบหลักฐานว่าคุณเป็นพลเมืองอเมริกันชื่อซาราเบนสัน แต่ข้อมูลจากสถานทูตบอกว่าซาราเบนสันเสียชีวิตแล้วเมื่อหกเดือนก่อน เธอพูดไม่ออก เขาเปิดแท็บเล็ตให้ดูภาพถ่าย เป็นภาพจากที่เกิดเหตุในโอไฮโอวันที่เธอควรจะตาย ศพหญิงสาวในภาพมีใบหน้าเดียวกับเธอทุกประการ ซาราตัวสั่นน้ำตาไหลพราก เจ้าหน้าที่มองเธออย่างระวัง บอกเรามาสิคุณเป็นใครกันแน่ เธอกำแฟ้มแน่นรู้ว่ามันคือกุญแจทั้งหมด ในแฟ้มมีแผ่นโลหะเล็กๆที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน เมื่อเธอวางมันลงบนโต๊ะมันเปล่งแสงสีน้ำเงินสลัว เจ้าหน้าที่ทุกคนหยุดนิ่ง เสียงสัญญาณเตือนดังขึ้นจากคอมพิวเตอร์ในห้อง หน้าจอแสดงข้อความแปลกๆ การเข้าถึงไม่ได้รับอนุญาตระบบจะปิดภายใน หกสิบ วินาที ไฟในห้องกระพริบแล้วดับวูบ เสียงเครื่องจักรบางอย่างเริ่มดังขึ้นจากใต้พื้น ซารายืนขึ้นตะโกนเรียกเจ้าหน้าที่แต่ไม่มีเสียงตอบ ประตูล็อกอัตโนมัติ เธอพยายามมองในความมืดเห็นแสงไฟสีแดงกระพริบจากเพดาน ข้อความใหม่ปรากฏบนจอ ยินดีต้อนรับกลับโปรเจกต์เบลเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง อากาศในห้องเริ่มหนาวจัด เธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นแรงจนแทบแตก จากนั้นเสียงของคามิลาแว่วผ่านลำโพง เห็นไหมฉันบอกแล้ว ไม่มีใครออกจากระบบนี้ได้จริง ไฟสว่างวาบขึ้นอีกครั้ง ซารายืนอยู่ในห้องสีขาวสะอาด ไม่มีตำรวจ ไม่มีโต๊ะไม่มีแฟ้ม เธอมองรอบตัวเห็นกระจกบานใหญ่สะท้อนภาพของเธอเอง แต่ในกระจกนั้นใบหน้าไม่ใช่ของเธอ เป็นใบหน้าของคามิลายิ้มเย็นพร้อมเอ่ยช้าๆ ยินดีต้อนรับสู่เวอร์ชั่นใหม่ ซารา สองจุดศูนย์ เสียงหัวเราะแผ่วเบาก้องไปทั่วห้อง และในความเงียบสุดท้ายแสงสีขาวสว่างจนทุกอย่างหายไป